สวัสดีครับวันนี้ผมมีเมนูบ้านๆที่อร่อยเกินเบอร์มาแชร์กันเมนูนี้ใช้วัตถุดิบง่ายๆที่หลายบ้านน่าจะมีแต่รสชาตินี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานั่นคือข้าวผัดปลาทูใส่ยอดชะอมพริกหั่นเฉียงครับแค่ฟังก็ขึ้นจมูกแล้วใช่ไหมเริ่มกันเลยครับวัตถุดิบของเราวันนี้ก็มีปลาทูทอด2ตัวแน่นๆแกะเอาแต่เนื้อข้าวสวย1ถ้วยกินได้ประมาณ2จานไข่3ฟองพริกสดหั่นเฉียงระดับความเผ็ดตามชอบแล้วก็มียอดชะอมอ่อนๆเด็ดให้เรียบร้อยหอมแบบไทยๆเครื่องปรุงที่มีประจำครัวอยู่แล้วเช่นเกลือน้ำตาลผงนัวหรือผงปรุงรสเริ่มจากตั้งกระทะใส่ข้าวตามมาด้วยไข่ที่ปรุงเสร็จแล้วคนให้ไข่เคลือบข้าวทุกเม็ดโดยใช้ไฟกลางต่อมาใส่พริกกับชะอมปลาทูคือพระเอกจานนี้กลิ่นนี้เตือนความทรงจำเลยครับเหมือนอยู่ในครัวแม่ตอนเด็กๆคนให้ทุกอย่างเข้ากันดีกลิ่นนี้เตะจมูกสุดๆบางทีอาหารที่ดีที่สุดไม่ใช่อะไรที่หรูหราหรือวัตถุดิบนำเข้าแต่เป็นของหาได้ในรั้วบ้านและในครัวแบบนี้แหละข้าวผัดปลาทูใส่ยอดชะอมจานนี้มันอาจจะไม่แพงแต่มันอิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งใจเหมือนกับชีวิตที่แม้จะไม่ได้สมบูรณ์แบบไปทุกวันแต่ถ้าเราเติมใจลงไปในทุกเรื่องเล็กๆมันจะมีความหมายมากกว่าที่เราคิดผมไม่รู้หรอกครับว่าคุณกำลังเผชิญอะไรอยู่แต่ผมรู้ว่าแค่คุณยังตื่นขึ้นมากินข้าวได้คุณก็ชนะอะไรบางอย่างมาแล้วใช่ไหมครับ